เสียงดังมากครับเสียงดังมากครับ ฮะ อ๋อ ว่านเป็นตะคริวดิ <laughs> แอด ไอกาอีดันแล้วครับผม เสื้อดำลุงกอดด้วย อ๋อ นี่ไงเสื้อดำที่ลุงกอดเมื่อกี้ <laughs> ครับ น้องชื่ออะไรนะ
เบนสันเมืองยโสครับผม
อ๋อเบนสันเมืองยโสมีช่องเบ้า
นี่ครับผม
ช่อง
ชื่อช่องเบนสันเมืองยโสเลยครับผม
อ๋อช่องเบนสันเมืองยโสนะใครอยากอยากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ครับผมสองพันแปด สองพันแปดร้อยคนฝากติดตามน้องเขาด้วยนะ
ครับผม
อ้าว วิ่นดันนะช่างขอให้ขึ้นเครื่องทันนะน่าจะไม่ทันนะครับจะไม่ทันแล้ว
การแม่หมูปิ้ง
แม่นครับ
เก่ง ไปเลย
<laughs> ครับ สะดุดอีกใช่ครับใช่ครับ อันนี้พระอาจารย์เคาะหัว พระอาจารย์ครับพระอาจารย์
อ้าวแล้วไม่เราเอามาหรือยังเนี่ย ฮะ อันนี้อะไรนะ
ไอกาอีครับผม
อ๋อจำได้แล้ว
อ๋อจำได้แล้ว แหมให้พระอาจารย์เคาะหัวให้ เคาะสักทีสามทีผมพระอาจารย์เคาะให้สามทีเลยเมื่อกี้นี้
อาจารย์จะไปนี่นะ
พระอาจารย์เคาะให้สามทีครับพระอาจารย์เคาะให้สามที ใช่ครับใช่ครับ พระอาจารย์พระอาจารย์ดูยูทูบเบอร์ที่อยู่บ้านลุงทุกช่องนะครับพระอาจารย์ พระอาจารย์จะ <coughs> เคาะหัวให้ทุกคนนะครับเคาะหัวให้ทุกช่องนะครับเคาะหัวให้ทุกช่องนะครับที่ติดตามลุงนะครับผม ไปไหนอยู่นี่แหละ <laughs> น้องพัดนะครับน้องพัดน้องพัดอยู่ข้างๆนี่ เพลงอยู่ในห้องป้าแตนอ๋อ อาจารย์หัวพี่ อายุ อาจารย์สาธุใช่ครับ ฮะ เอ้าของผมใส่เน็ตแรงนะ <laughs> ของผมใส่เน็ตแรงเนาะ ห้าพันลำไหมโอ้ยห้าพันเลยเหรอห้าพันลำเหรอครับโอ้ผมได้ทีบางที หน่อยมันต้องสองหมื่นครับลำ สองหมื่นลำสองหมื่นลำ เดี๋ยวพระอาจารย์มา